เสียว่ายังมีวันหน้า ยามนิทราหลับตาได้ลง ขอให้มีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรง สุขกายสบายใจเป็นของทุกๆท่านนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจนักร้องนะคะปุ๊กนัชนกจากปางช้างไซโยกค่ะ แล้วก็มากับผอ.ทรงธรรมนะคะผอ.แก่งเซียนเทศบาลแก่งเซียนนะคะ นี้ทำมาครั้งหนึ่ง ความเจ็บยังตรึงเหลือที่จะเอ่ย ถ้าใครเคยช้ำฉันจำได้เคย จงมาลงเอ่ยที่ฉันดีกว่า ส่งดวงใจที่แตกเป็นสอง ทุกทุกห้องก็ด้วยเหล็กกล้า คิดซะว่ายังมีวันหน้า ยามนิทราหลับตาได้ลง จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ มีอะไรก็ทานกันไปนะคะตามอัธยาศัยค่ะนะคะท่านใดจะมาร้องเพลงก็ขอเรียนเชิญนะคะถ้ายังไม่มีปุ๊กขออนุญาตเป็นนักร้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ นักร้องขั้นเวลา <laughs> ไปก่อนเนาะอ่ะฟังเพลง This is my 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 beautiful day. กาญจนบุรีของเราขึ้นชื่อในเรื่องของแพนะคะเราก็มีเพลงเรือนแพมาฝากกันเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ ทั้งเรือนแพนอนเรือนแพล่อง เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา เรื่องระงมลมพลิ้วมา วางเหลือคำรำพัน ขอบคุณค่ะ หิวหรืออิ่มก็ยิ้ม
อีกรถเก๋งฟังเพลง ลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ พี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร
สวัสดีครับ ไม่คิดว่าลุงวินัยมีลูกสาวอีกคน
แต่ หัวใจ ไม่ดำเหมือนของชาวกรุง
ไม่เคยเห็นแล้ว เหรอ เจอแต่สองคนไอ้กันตากะอีกคน
ไอ้หนุ่มรถไถ ใจคอไม่ ด
เออออกบูธสอีงคนเองเห็นนะ
มัวแต่เป็นพี่
แล้วคนนี้บอก
ที่ในเมืองกรุง
ปากสันทโยก ใครว่าไม่เคยเห็นเลยอะ
วันเจ้าเพลินที่ลืม
มอบให้มาเมื่อกี้นะคะแล้วก็ <laughs> แล้วก็อีกท่านหนึ่ง
อ่ะพูดได้เลย
ค่ะคุณพ่อสมจิตเสียงไพเราะมากเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสักเพลงสองเพลงนะคะคุณพ่อแล้วก็ท่านอื่นๆนะคะท่านใดมีความสามารถด้านการร้องเพลงเอ๊ะวันนี้เราเห็นนักร้องอาชีพมาแล้วนะคะ อ่าวันนี้ คุณก้อยสไก่นะคะนักร้องที่ ลง YouTube นะคะที่มีชื่อเสียงนะคะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มากับ <laughs> คุณรักชาติสุขเปรมนะคะท่านเป็นนายกสมาคมสื่ออาเซียนนะคะอยู่ตรงไหนแล้วเอ่ยและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนายกสมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรีนะคะผอ.สุพัฒน์โยธาจักรค่ะก็จะเดินทางมาถึงที่นี่นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะผู้สื่อข่าวนะคะสื่อมวลชนทุกๆท่านเลยแล้วก็รวมถึงทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เชิญรับชมรับฟังบทเพลงเพราะๆนะคะน้ำตาลที่หวานที่สุดนะคะ
ว่า ว่าจะไม่
อ่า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 ถ่ายรูป อ่าเลยเลยเลย อ่ะ
ขอเสียงต้อนรับท่านนายกสมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรีนะคะผอ.สุพัฒน์โยธาจากปรบมือดังๆค่ะ ขออนุญาตร่วมเฟรมด้วยรอด้วยแป๊บหนึ่งนะ
ครับครับ
ตรงไหนดีป๊าป๊า
อดีตผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะอดีต
ผู้บัญชาการเรือนจำอดีต
อ่ะ
อดีต
รองผบเรือนจำ
รอง
เหลือเก
ผู้บัญชาการเรือินจำจังหวัดกาญจนบุรี
ด เองได้ คน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เกิดอย่างไร
ทางนี้ละกันเนาะ
ใจ ที่ปรารถนา
อ่าอ่าได้แล้วครับ อ่าเข้ามาเข้ามา
น้องจารุณีเชิญค่ะ เชิญทุกท่านเลยนะคะ
ปุ้ยปุ้ย
นายกสมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว เชิญนะคะสารณีคนทำข่าวเหี่ยวข่าว
อ่ะ
คุณแหม่มเชิญค่ะ คุณสวง เชิญทุกท่านเลยนะคะตะกี้ยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ
อ่าเข้ามา อ่านี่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  เข้ามาแล้ว
เหี่ยวข่าวเชิญค่ะ
หากแม้เหลือเกิดเองได้ คน เหลือเกิดอย่างไร ก็ติดใจ ปรารถนา
รอแป๊บนะคะ
แต่เธอฉันนั้นตั้งสัจจาวาจา ชาตินี้ชาติหน้า ปรารถนาเกิดมาเป็น
อย่างเดียว
หากน้องพี่กายใจระทม เกิดเป็นลม ถ้าเกิดเป็นแป้งที่หอม
อ่าบุญยังมิวสิกมาหรือยังบุญยังมิวสิก
เกิดลายแนว
หอการค้าเชิญค่ะพี่วี
ตา มปรา ถ้าเกิดเป็นต้อยให้ขอไว้ เฮ้ ติดตามกันมาเมื่อเวลาเย็น เอากลุยพาเจ้าตัว
ไปจากความจำ คืนหนึ่ง ดอกจานแต่การย้อย ไปดูแลแล้ว คิดถึงจริงๆแอบอิง ตักคนยา
อ่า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  เอาเลย
ความรักและพี่
อ่าอ่า
ไม่มีไกลจากความจำฉะไหน เธอไม่จำ
ท้องถิ่นเพื่อสื่อท้องถิ่นไทยนะคะแล้วก็มี ท่านรักชาติสุขเปรมค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ แล้วก็ ท่านปลัดเอกค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
อ่าอ่าอ่าครับผม
คุณจารุณีและก็คุณณัฐพลนะคะคุณจารุณีกฐินหอมขอเสียงปรบมือดังๆค่ะวันนี้เจ้าบ้านนะคะนายกสมาคมสื่อ สื่อเพื่อการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ก็ติดตามทาง YouTube กันนะคะ ค่ะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวเยียวภูทรของเรานะคะชื่อดังเลยนะคะเอาปรบมือดังๆให้หน่อยค่ะ
ยืนตัวหน่อยยืนหน่อย
แล้วก็คุณสวงค่ะกำลังถ่ายรูปให้คุณปุ๊กอยู่นะคะเอาปรบมือให้คุณสวงค่ะ
อ่าอ่าไม่รู้คนไหนแล้วอ่าเอา
ท่านผู้ใหญ่ชวลิต สมวิถีเหรอคะทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิขอโทษค่ะผู้ใหญ่บ้านลุ่มหินนะคะหมู่สิบค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยค่ะ
เอออ่าอ่าอ่า
ลุ่มหินอ๋อค่ะ ค่ะแล้วก็มีสาลินีคนทำข่าวอยู่ไหนจ้าอ่ะปรบมือดังๆเอาวันนี้เป็นแม่ครัวด้วย
อ่า อ่าอ่าไม่เจอ
คุณสามารถ
อ่าสาลี
เย็นนิกรนะคะ
ว่าที่ว่าที่
ว่าที่สจ
เออ ดี
คุณคุณก้อยซาไก YouTube ค่ะยูทูบเบอร์แล้วก็นักร้องชื่อดังนะคะ
อ้าว แล้วยูทูบเบอร์เนี่ยโอ้ดีใจครับขอบคุณครับ
และก็มียูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งคุณ คุณวรินทร์ชิ้นสุวรรณค่ะนี่ท่านทำ YouTube อยู่นะคะอย่าลืมกดติดตามท่านด้วยนะคะ
ครับผมนี่ เออครับผม
เอ๊ะเราตกหล่นใครไหมเอ่ยอ้อตรงนี้เลยค่ะเครื่องเสียงดีๆค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณบุญยังค่ะ
อ่ะ เออบุญยังครับผม
เรียกเรียบร้อยแล้วจ้ะ ค่ะครบหรือยังเนาะและท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน
ครับครับ
อ้อคุณนาวีค่ะนี่ค่ะ อ๋อ
อย่าลืมนะอย่าลืม
อ๋ออย่าลืมคนข้างตัวดิฉันเองท่านผอ.ทรงธรรมพิสุทธางกูล
ไหน แล้ว
อ๋อพี่เชิดมาเหรอคะไหนพี่เชิดสวัสดีพี่เชิดค่ะร้อยเรื่องเมืองกาญโอ้ดิฉัน
เออโอ
ชอบมาก้ ชนบทนิวอยู่ไหน โอเค
อ่าอ่า
เยี่ยมเลยครบหรือยังถ้าไม่ครบทักท้วงได้นะจ๊ะ
อ่าอ่า
คนไทยอ่ะคนไทยอ่ะ
หาคนไหนคนไทย
ดู ใส่หมวกอ่ะ
อ๋อ
ไปพิมพ์คนไทยอ่ะ
อ๋อตะกี้พูดครอบคลุมหมดแล้วเนาะหนังสือ สวัสดีวันปีใหม่ ให้บรรดาเราท่านรื่นรม รักยามดีแปรปรีชื่นชม ต่างสุขสม นิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมี โชคชัย ให้บรรดาปวงท่าน สุขสันต์ทุกวัน ทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองใน วันปีใหม่ นะคะท่านจรัญรุ่งมณีได้มอบของขวัญหรือว่าอวยพรสิ่งดีๆให้กับสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวและทุกๆท่านที่มาในงานของเราด้วยนะคะขอกราบเรียนเชิญขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะขอเชิญก้อยสไก่นะคะร้องเพลงหลังจากท่านนายกพูดเสร็จนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไมค์เสียงดีนะ ไมค์นี่น่าซื้อไปที่บ้าน ไมค์เสียงดีจัง เรียนท่านนายกสมาคม ชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรี และท่านนายกสื่อการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี พี่ๆน้องๆสื่อทุกๆท่านและคนที่อยู่ที่นี่ พี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคน เพราะว่ามาหลายครั้งแล้ว ชอบมากเลย และวันนี้บรรยากาศดีด้วย ที่สำคัญมาทุกครั้งผู้ใหญ่บ้านรูปหล่อมารับทุกทีทำให้เรานี่เหี่ยวเลยตัว เพราะความหล่อสู้
ปรบมือดังๆค่ะ
ความหล่อสู้ผู้ใหญ่บ้านที่นี่ไม่ได้ ก็ไม่ค่อยอยากมาแล้วครับที่เนี่ย มาทีไรก็ต้องมาเลี้ยงนักเรียนทุกที ทุกๆโรงเรียนของหนองโลง ผมเลี้ยงมาแล้วนะครับ โรงเรียนเล็กโรงเรียนใหญ่เลี้ยงหมด เพราะว่าผมชอบเลี้ยงเด็ก อายุมากแล้ว ปีนี้ก็เพิ่งสี่สิบเจ็ด ปีหน้าก็คงจะเป็นหนุ่มนะฮะ ก็อยากทำในสิ่งที่ดีๆ ทำในสิ่งที่ตัวเราเองอยากทำ ผมเลี้ยงนักเรียนมาในนามของประธานโครงการตามรอยพ่อหลวง เก้า ปีแล้วครับ ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราไม่ต้องใช้สตังค์ มีแต่คนเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือกัน เด็กจะสองร้อยคน สามร้อยคน แต่ละโรงเรียนเราเลี้ยงได้หมด ความภูมิใจของเราคือนะครับ ช่วยกันสอนสั่งเยาวชนของชาติรุ่นใหม่ ให้รู้จักว่ายาเสพติดนั้นมันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำลายทุกสิ่งทุกอย่างของเยาวชนไทยชาติไทยนะครับ จริงๆแล้วตัวเองก็หล่อนะ มีหมวกเนี่ยก็หัวไม่ล้านนะครับครับ ก็ในปีใหม่ปีงูทองนี่นะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในฐานะที่ผมเป็นสื่อมวลชน ก็ขออำนวยพรให้พี่ๆน้องๆที่อยู่ที่หลุมหินหรืออยู่ที่หนองโลงทุกๆท่านนะครับ เจริญรุ่งเรืองที่ดินทุกผืนเป็นโฉนดนะครับ เราต้องพูดตรงนี้ก่อนให้ได้ก่อน และขอให้ทุกๆท่าน และก็สื่อมวลชนทุกท่าน และท่านที่มาร่วมงานที่นี่มีความสุขความเจริญ ร่ำรวย มีเงินมีทอง มีความสุขไม่เจ็บไม่ป่วย ตลอดปีและตลอดไปครับ กราบขอบพระคุณครับ
คร
ส
ขัอบคุณมากครั
บ
า
บ
ขอบคุณครับ
ธุ ขอบพระคุณท่านนายกมากค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยร้องเพลงนะฮะ